หลักการของเทคนิคนี้ก็คือ การที่เราเบิ้ลรอบเครื่องเพื่อให้รอบเครื่องนั้นนะครับไปรออยู่ในรอบของเกียร์ที่เราจะเปลี่ยนลงไปรถมันจะแบบแง่แง่แล้วก็เร่งออกไปเลยครับ วิธีที่เราจะใช้ในการทำเทคนิคนี้หนึ่งก็คือการเปลี่ยนเกียร์ลงด้วย Single Clutch 2 ก็คือการเปลี่ยนเกียร์ลงด้วย Double Clutch เขาไม่ได้เบิ้ลหาพ่อนะครับเขาเบิ้ลหาร่องของเฟืองเกียร์นั้นครับ สวัสดีครับ นี่คือช่อง Drive Keng D นะครับ เป็นช่องที่นำเทคนิคการขับขี่มาปรับใช้ให้เหมาะกับการใช้รถใช้ถนนโดยทั่วไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เราก็เห็นหน้าค่าตากันมาหลาย EP แล้ว ทุกท่านก็จะเริ่มคุ้นหน้าผมแล้วใช่ไหมครับ งั้นต่อไปนี้ก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ มาครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่เขาสามมุกจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมก็จะใช้สถานที่นี้แหละครับในการยกตัวอย่างสถานการณ์ที่ผมจะสอนเทคนิคในวันนี้นะครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคที่เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ เริ่มเป็นเทคนิคระดับกลางนะครับ นั่นก็คือเรื่องการเบิ้ลคลัตช์เพื่อลงเกียร์นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเริ่มไม่ปลอดภัยครับ เดี๋ยวลิงมา แย่งกล้องไป ผมว่าเราไปคุยกันต่อในรถดีกว่าครับ มาครับ เราก็ขึ้นมาอยู่กันในรถละ เราปลอดภัยและคุยลื่นละ เมื่อกี้ที่ผมเปิดไว้ก็คือจะเป็นเทคนิคที่เราจะเบิ้ลคลัตช์ในจังหวะที่เราเปลี่ยนเกียร์ลงนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเบิ้ลทำเพื่อ ก็วิธีนี้ครับ มันจะช่วยให้เราเรียกกำลังได้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องและนุ่มนวลครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ลงมาในขณะที่เกียร์ที่เราใช้อยู่นั้นน่ะอยู่ในช่วงรอบกลางถึงรอบสูงนะครับ เพราะว่า1คือถ้าเราเปลี่ยนเกียร์ลงมารถจะกระชากตัวเราให้พุ่งไปด้านหน้า เนื่องจากแรงฉุดของเครื่องครับ แล้วอย่างที่2ก็คือถ้าเราเปลี่ยนเกียร์ผิดพลาดนะครับ รอบที่เราใช้อยู่นั้นน่ะมันสูงมากเกินไป มันอาจจะทำให้ล้อขับเคลื่อนนั้นล็อกได้เลยนะครับ แล้วพอล้อขับเคลื่อนล็อกมันก็จะเป็นสาเหตุของการลื่นไถลได้นั่นเองครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ วิธีนี้จะใช้กับ2สถานการณ์ครับ 1คือการเปลี่ยนเกียร์ลงเพื่อเรียกกำลังในการเร่งแซงครับ รถมันจะแบบแง่แง่แล้วก็เร่งออกไปเลยครับ อย่างที่2ก็คือการเปลี่ยนเกียร์ลงเพื่อขึ้นเนินชันหรือขึ้นเขาอย่างปลอดภัยโดยที่เครื่องไม่พังครับ เพราะว่าบางทีรถที่ขึ้นเขาไม่ไหวก็เกิดจากการใช้เกียร์ไม่ถูกต้องนั่นเองครับ หลักการของเทคนิคนี้ก็คือการที่เราเบิ้ลรอบเครื่องเพื่อให้รอบเครื่องนั้นนะครับไปรออยู่ในรอบของเกียร์ที่เราจะเปลี่ยนลงไปนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราขับรถอยู่ที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้เกียร์ 4 นะครับ แล้วเราต้องการจะเร่งแซง ซึ่งรอบเครื่องของเกียร์ 4 ความเร็ว 80 อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบต่อนาทีครับ แล้วถ้าจังหวะที่เราจะเร่งแซงอ่ะ ถ้าเรากดคันเร่งลงไปเลยอ่ะ รถอาจจะเกิดอาการรอรอบ boost อาจจะยังไม่มาอะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเกียร์ลงไปต่ำเลยอ่ะ นั่นก็คือจะเป็นช่วงของ power band แน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเกียร์ลงไปเลยอ่ะ มันจะทำให้รถเรากระชากครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเบิ้ลรอบเครื่องให้ไปรออยู่ในรอบของเกียร์ 3 ครับ เกียร์ 3 ความเร็ว 80 ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 รอบครับ เราก็เบิ้ลไปเลยครับ จังหวะที่เราเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ครับ เราก็เบิ้ลงื้นขึ้นมา 3,000 รอบ แล้วเราก็ปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่งต่อครับ เท่านี้รถก็จะไม่เกิดอาการกระตุกแล้วครับ ก็จะเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น แล้วก็พร้อมมีกำลังให้เรียกใช้งานได้ทันทีครับ วิธีที่ผมใช้ในการเริ่มต้นก็คือ ผมจะชอบจำความเร็วรอบเครื่องของเกียร์นั้นๆไว้ครับ แล้วพอเราจำได้หรือเราเข้าใจรถเราดีแล้วครับ ต่อไปเราก็ไม่ต้องมาดูละ เราก็ใช้ความรู้สึกใช้ feeling ของเราได้เลยครับ วิธีที่เราจะใช้ในการทำเทคนิคนี้ครับ มีอยู่ 2 วิธีด้วยกันครับ 1 ก็คือการเปลี่ยนเกียร์ลงด้วย Single Clutch ครับ 2 ก็คือการเปลี่ยนเกียร์ลงด้วย Double Clutch ครับ ซึ่ง 2 วิธีนี้ครับ ผลลัพธ์อ่ะมันเหมือนกันเลย แต่ที่ต่างกันก็คือว่าวิธี Double Clutch อะครับ สามารถทำได้ในรถทุกคัน แต่ว่าวิธี Single Clutch นะครับ อาจจะทำได้ในรถบางคันนะครับอ่ะมาครับวิธี Single Clutch นะครับ สมมุติว่าผมอ่ะอยู่ที่เกียร์ 3 ผมกำลังจะขึ้นเนินเขา ผมเริ่มรู้สึกว่า ตัวรถอ่ะเริ่มไปไม่ไหวละ เริ่มสั่นละ ผมต้องการที่จะเปลี่ยนเกียร์ลงเกียร์ 2 เพื่อที่จะเรียกกำลังของเกียร์ 2 นั้นมาใช้นะครับ วิธีการก็คืออ่ะอยู่เกียร์ 3 แล้ว เราเหยียบคลัตช์ไปตามปกติเหมือนที่เราจะเปลี่ยนเกียร์ลงเลยครับ เพิ่มเติมก็คือเราเบิ้ลคันเร่งให้รอบอะไปรอไว้ในรอบของเกียร์ 2 นั่นเองครับ นี่ครับอยู่เกียร์ 3ปึ๊บมา จะลงเกียร์ 2 ครับ งึ้นแล้วจังหวะนี้เราก็ปล่อยคลัตช์ออกมาแล้วเราก็เหยียบคันเร่งไปต่อได้เลยครับ โดยส่วนใหญ่แล้วครับรถที่ทำ single clutch ไม่ได้อะจะเป็นรถที่มีอายุค่อนข้างมากแล้ว เพราะว่าระบบเกียร์ระบบเฟือง ระบบ synchromesh นะครับที่จะพาให้รอบเฟืองเกียร์หมุนความเร็วเท่ากันในเกียร์ถัดไปอ่ะมันอาจจะยังไม่ดีพอ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เวลาเราผลักเกียร์แล้วเกียร์มันเข้ายากหรือมันไม่เข้าอ่ะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปทำ double clutch ครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธี double clutch นะครับ ซึ่งวิธีเนี้ยมันจะเป็นการเหยียบคลัตช์2ทีในการเปลี่ยนเกียร์แค่ 1 ทีนะครับ เหยียบคลัตช์เพื่อเปลี่ยนเกียร์สูงมาเกียร์ว่าง แล้วก็เหยียบคลัตช์อีกทีจากเกียร์ว่างไปเกียร์ต่ำนะครับ มันจะแยกกันอย่างชัดเจนเลย ด้วยวิธีนี้เองครับ มันถึงทำให้รถทุกคันอ่ะสามารถทำวิธี double clutch ได้ครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับว่าอย่างรถเมล์อ่ะจังหวะที่เขาจะเปลี่ยนเกียร์เขาเบิ้ลอยู่นั่นน่ะบึ้นบึ้นบึ้นเกียร์เขาก็ไม่เข้าสักทีเขาไม่ได้เบิ้ลหาพ่อนะครับเขาเบิ้ลหาร่องของเฟืองเกียร์นั้นครับ คือเกียร์มันก็ไม่เข้าทีเขาก็บึ้นบึ้นบึ้นก็โยกไปเบิ้ลไปโยกไปอะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวมันก็เข้าเอง อันนี้ครับก็คือระบบ synchromesh มันไม่ดี เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องมา double clutch ในการเปลี่ยนเกียร์ครับอ่ะงั้นเรามาดูวิธีการทำ double clutch กันนะครับ สมมุติผมอยู่เกียร์3ละผมกำลังจะลงเกียร์2จังหวะแรกของ Double Clutch ก็คือเราก็เหยียบคลัตช์ไปตามปกติครับแล้วจังหวะเนี้ยเราก็ผลักเกียร์มาในตำแหน่งเกียร์ว่างครับแล้วเราก็ถอนคลัตช์ออกแล้วก็เบิ้ลคันเร่งเข้าไป1ทีเราก็เหยียบคลัตช์ไปอีกทีนึงครับแล้วจังหวะเนี้ยเราก็ผลักเกียร์ลงเกียร์2แล้วเราก็ถอนคลัตช์เหยียบคันเร่งไปได้ตามปกติได้เลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจังหวะมันแยกกันอย่างชัดเจนจังหวะที่เราเปลี่ยนจากเกียร์สูงเข้าเกียร์ว่างเบิ้ลคันเร่งแล้วจังหวะที่เราเหยียบคลัตช์เพื่อเปลี่ยนเกียร์ลงมาเกียร์ต่ำเนี้ยมันแยกกันออกอย่างชัดเจนครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเหตุผลที่ว่าวิธี Double Clutch นะครับถึงสามารถทำได้กับรถทุกคันครับ หลักการก็จะประมาณนี้เพื่อนๆก็ไปลองหาสถานที่ฝึกทำดูนะครับเพราะว่าทำครั้งแรกอ่ะเพื่อนๆจะยังไม่รู้จักรถของตัวเพื่อนๆเองซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อความปลอดภัยต่อตัวเพื่อนๆเองและต่อตัวเพื่อนร่วมถนนได้ครับเพราะฉะนั้นไปหาที่กว้างๆลองทำดูก่อนนะครับวิธีที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆในการฝึกครั้งแรกครับก็คือขับอยู่เกียร์4ครับแล้วก็เบิ้ลคลัตช์ลงเกียร์3ครับเพราะว่า จังหวะที่เกียร์4กับเกียร์3นั้นนะครับมันจะเป็นความเร็วที่ไม่สูงเกินไปแล้วรอบเครื่องก็จะไม่สูงเกินไปครับสามารถฝึกทำได้ง่ายครับแล้วพอเพื่อนๆได้เกียร์4ลง3แล้วเพื่อนๆก็อาจจะเพิ่มเข้าไปอีกเกียร์ครับว่าเป็น4ลง3ลง2อะไรเงี้ยครับก็ลองหาที่กว้างๆลองฝึกทำดูครับแต่ว่าสิ่งที่ advance ไปกว่านั้นอ่ะก็จะเป็นที่พวกผมใช้ในการฝึกกันละนั่นก็คือลงมาตั้งแต่เกียร์6นะครับ6 5 4 3เงี้ยครับก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็เราเปลี่ยนเกียร์ลงมาโดยที่ความเร็วนั้นอ่ะไม่ตกมาเกียร์6รอบมันก็จะเบาๆหน่อยแล้วก็เปลี่ยนเกียร์5ความเร็ว80เปลี่ยนเกียร์4ลงมาความเร็ว80เกียร์3ลงมาความเร็ว80อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นการเปลี่ยนเกียร์ลงมาหลายเกียร์โดยที่ความเร็วไม่ตกก็ถ้าเพื่อนๆทำได้ครับก็ถือว่ามีฝีมือพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าที่เพื่อนๆทำเนี่ยเป็นขั้นสุดของวิธี Single Clutch หรือ Double Clutch นี้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นการจำลองใช้ Double Clutch หรือ Single Clutch ในการแซงนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมครับเราสามารถเรียกแรงบิดมาในช่วง power band โดยที่รถไม่มีอาการกระตุกกระชากเลยนะครับแล้วเราก็เหยียบปูดออกไปได้เลยครับ หรือว่าถ้าขี้เกียจมา Double Clutch นะครับก็สามารถทำ Single Clutch เฉยๆก็ได้ครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างสถานการณ์ที่เราจะใช้ Single Clutch หรือ Double Clutch ในการเปลี่ยนเกียร์ลงเพื่อใช้ในการเรียกกำลังในการขึ้นเขานะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไง ผมจะเริ่มทำแบบ Single Clutch ก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากเทคนิคนี้กันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอยากจะแบ่งปันเล่าเรื่องราวต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆอยากจะแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับชาวแก๊งชาวกิลด์ของเพื่อนๆ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ งั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ ขอให้ปลอดภัย สวัสดีครับ